ห้วยเทิบสวยงาม มะขามหวานฉ่ำ ลือนามปู่ตา ทอผ้าลือไกล สวัสดีครับ ผมนายจิตรเทพ วงศ์อินทะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทธิรา บุญบาน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสร วรรณาคำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชชา มาสอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายไพศาล สุภชัย
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคลิปวิดีโอของประวัติความเป็นมาของอำเภอฟากท่า สถานที่ท่องเที่ยวและของดีในอำเภอฟากท่า ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
โคกธาตุหรือพระใหญ่โคกธาตุ ตั้งอยู่ที่อำเภอฟากท่า องค์พระเจ้าทันใจ ณ โคกธาตุ อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ถ้าขึ้นไปจุดนี้สามารถชมวิวเมืองฟากท่าได้ทั้งเมือง บรรยากาศยามเย็นเย็นสบาย เหมาะกับการมาท่องเที่ยวขับรถผ่าน
ฝายนาหน่ำ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลฟากท่า อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เหมาะสำหรับการถ่ายรูป การออกกำลังกาย และยังมีปู่ย่านาคเกี้ยวและทุ่งดอกบัวตอง
น้ำตกห้วยเทิบ ตั้งอยู่ที่ ห้วยเทิบ ตั้งอยู่ที่บ้านฟากท่า หมู่ 1 ตำบลฟากท่า อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์
สุสานหอยล้านปี ตั้งอยู่ที่บ้านนาไร่เดียว ตำบลสองห้อง อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ บนภูเขาเตี้ยๆ อยู่ห่างจากบ้านนาไร่เดียวประมาณ 1 กิโลเมตร ชาวบ้านได้เล่าขานสืบต่อกันมาว่า แต่ดั้งเดิมสถานที่ดังกล่าวชาวบ้านเรียกขานกันว่าโป่งหอย ถึงแอ่งน้ำที่มี
วิทยาลัยการอาชีพรัตนประสิทธิ์วิทย์ เป็นหนึ่งในสถาบันการเรียนอาชีวศึกษาประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลสองคอน อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ มีวิวรอบสถานที่สวยงาม และเป็นธรรมชาติครับผม
ของดีฟากท่าคือผ้าซิ่น ผ้าลายข้าวพันก้อนคือผ้าลายประจำของอำเภอฟากท่า ผ้าลายดาวกระจาย ผ้าทอลายข้าวพันก้อน ผ้าทอลายน้ำไหล ผ้าซิ่นมัดหมี่ตีนจก